สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่สุคนนะจ้า บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องหกโมงแล้วพี่น้องเนาะนี่ตื่น หกโมงยัง สิบปลายนาทีก็หกโมงพี่น้อง บอเต้ บอเต้อยู่พุ่นละพี่น้องเลย บ่ได้เห็นซ้ำ บ่ได้เห็นเจ้า เห็นเฮ็ดหยังก็สิเอาเนาะพี่น้องเนาะ มาหาเฮ็ดเมื่อวานเห็นนะสาวน้อยเพิ่น หาเฮ็ดเมื่อวานนี่ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย คนก็เลยสิมาหาเบิ่งกับบ่เต้พี่น้องหาแถวนี้แหละ แถวแคมป์น้องนี่แหละถ้าแถวแคมป์น้องแถวนี้บ่มีเนาะพี่น้องแถวนี้บ่มีคนสิลงหน้าผู้ใหญ่พงพี่น้อง อยากกินแกงเห็ด หาเบิ่งก่อนพี่น้องว่ามีบ่ เห็ดขมก็สิเอาพี่น้องมีเห็ดขมก็เอาเห็ด เอาหมด ขึ้นชื่อว่าเห็ดกินได้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันมี ซื้อนำพ่อใหญ่พงเมื่อวานนี่ก็ น้อยหนึ่งแหละพี่น้องก็สิไปหาตื่มนำ หาตื่มใส่แล้วก็สิแกงกินตอนเช้าก็สิ เข้าไปสวรรค์พี่น้องเพราะว่า ลูกของไอ้พินเพิ่นเกิดลูกเด้อพี่น้องเด้อที่พี่น้องเห็นในคลิป อ้นน่ะเพิ่นท้องง่ายๆนะคลอดเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยก็สิ เข้าไปเยี่ยมเพิ่นอยู่โรงพยาบาลพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็สิ หาเฮ็ดแล้วแล้วก็ เฮ็ดกินกินข้าวแล้วก็อาบน้ำอาบน้ำก็สิเข้าไปเด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเลาะหาเฮ็ดนะพี่น้องเนาะ ว่า สิได้บ่ได้ก็มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดดิน เฮ็ดกับแป้งพี่น้อง นี่เจอแล้วดอกหนึ่ง เจอเลยพี่น้อง เฮ็ดกับแป้งพี่น้อง อืมอยากแก่เลยพี่น้องเลยนี่ อันนี้เฮ็ดอันนะ เพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องเฮ็ดน้ำหมากบ่เฮ็ดหยัง อืม อืม อืมเกิดในขี้ควายพี่น้อง เฮ็ดอันนะ แต่ว่าสิเอาไปล้างเอาพี่น้องเนาะเกิดอยู่ไส
อ้วนอ้วน
เอาบ่เต้สบายดีพี่น้องนะ
หมดหมด หมดแล้วไหม
ได้อยู่บ่
เดี๋ยวเจ็บเลย
ไปหมุนเอาหางหมูแดงบ่
บ่แล้วเขาไปบุกป่าเลยนะ
ลูกก็มานำนะพี่น้อง
อ่ะพี่น้องสบายดีครับสบายดี
อะ
สบายดีพี่น้องสบายดี
ลูกก็มานำพี่น้องเอ้ยมาเหยียบเฮ็ดเนี่ย
เริ่มดื้อเลยดิ
เริ่มดื้อแล้ว
เออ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 ให้อุ้มอ่ะ
แล้วให้อุ้มมาจากนี่ นางรอดก็มาพู เป็นพี่ช้างอะไรเดี๋ยวนี้ฮะ
มีสะ มีสี่แล้วได้ดินี่ <laughs> มันแม่นบ่เฮ็ดกินได้
กินได้เฮ็ดกินได้เสื้อค่อยนะ
เชื่อบ่
บ่เป็นหยังดอก
มีแหละพี่น้องขี้ควายเฮ็ดจากธรรมชาติต้องมีกองขี้ควาย
แซ่บ
ไปก็ทางผมก็เห็นอยู่
เลาะมึงก้อนเลาะมึงเห็ดแดงก่อน
มึงเห็ดแดงเห็ดแดงบ่คมบ่เห็ดแดงแซ่บบ่ เจออีกแล้วพี่น้อง
โอ้ เป็นจังจะให้อุ้มเลย
พวกกำลังลือ ลือเลยเด้ลือวื้อเลย
จะให้อุ้มเลยค่ะ
เออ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 
หยุดหยุดเบิ้งสิเอาเห็ดนี่
เออ
เบิ้งนะ
จัดการมันอ้วน
เห็ดดินพี่น้อง
เห็ดดินตัวนี้ ได้แล้วพี่น้อง
นี่ดอกนะ
ดอง แกงตอนเช้าๆร้อนๆพี่น้อง
นี่จะเจ้าแล้วเนาะ
เออเช้า
อืมสองดอก
สองดอก เห็ดดิน
เห็ดดิน
ลูกก็พอลูกเนาะ เดือหลายนะอ้วนเลย
อืม
ไปพี่น้อง
เห็ดดินกำลังออกเนาะ
หาต่ออีก
สองสามมือมาหามือ เดี๋ยวนะมันออกนะ
เก็บได้กันพี่น้องเห็ดกินได้หรือบ่จักเห็ดอย่างการใหญ่ๆ หักกลิ่นหอมๆมันจะเห็ดมันจะแม่นเห็ดกินได้บ่ถามผู้เชี่ยวชาญทาง ทางเห็ดก่อนพี่น้อง ปลาเห็ดยังนะ
เห็ดกระแป้ง
เห็ดกระแป้งวันนี้
เห็ดกระแป้งกินได้เลยค่ะ
ในมือข่อยเดี๋ยวนี้
เออกินได้
นี่ การใหญ่
ห้องยังไงฮึ
บ่าวบ่าวจิตประสงค์กันนะเกิดเป็ดกระไก่พี่น้อง เลาะมา ไปแล้วเราทางเมืองเบื้องนั้นมีเห็ดละโงกทางกับเราเขาเคยหา บอนนั่นแหละบอนแจนะหัวนะภาคนะ ภาคนะพี่น้องมักมีเห็ดละโงก มาเยี่ยมยามบ่าวจิตประสงค์ <laughs> เลี้ยงเป็ดป้าใหญ่เลยพี่น้อง เป็นมีแบะมีเป็ด น้อย เลี้ยงเนาะ เจออีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้ว เจออีกแล้วเห็ดอีหยังเห็ดอีหยัง
เห็ดผึ้ง
เห็ดเผิ่งพี่น้อง
เห็ดผึ้งเห็ดกระแป้ง
เห็ดกระแป้ง
อืม
โบดโบดไปแล้วพี่น้องควบขี้ดื้อโอ้ อ้วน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 
ก็เจ้ามาหาเห็ดแล่นไปหาเขาอ่ะ
เออ
เขาเป็นเจ้าของ
เออให้คักกันเลยมาจ้ะ
นี่ค่ะ นี่เห็ดเห็นไหมเห็ดผึ้ง
เห็ดเห็ดเผิ่งพี่น้อง นี่เห็ดเผิ่ง
กำลังออกพี่น้องเอ้ย
ลีในใบไม้พี่น้อง
นี่บอกเสือมันกำลังเป็น ปุกไว้อันนี้ น้อยก็เอาได้พี่น้องเอ้ย ป้าไว้ก็สิแก่เนาะ
ได้ศิลาแกงสุสานกินน้ำพี่น้อง
แกงตอนเช้านี่ โอ้
เจอแล้ว
อย่าดื้อนะ
เห็ดเผิ่ง
เก็บมาเลย
เออออก เจออีกแล้วตัวนี้ก็ เห็ดเผิ่ง
ตัวไหนสิพอแกงนะ
เก็บเอา
ได้ดอก
เออเห็นแล้ว
มันอันนะ ได้อยู่ในนะ
เห็นแล้ว
ถูก
เห็ดเผิ่ง
ที่ล่างได้ดูหรอ
เป็น
นี่ค่ะ ไปได้ออฟพี่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วพี่น้อง เจอแล้ว
มาพี่มาพี่มาพี่
เกี่ยเบิ่งจังเห็นเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่ง ได้หลายเติบเลยพี่น้องเขาเดียวหนึ่งพี่น้อง
เพิ่งเฮ็ด
ตอนนี้ก็หกโมงพี่น้อง
เออเขี่ยเฮ็ดอีก
เขี่ยกับถือพี่น้องเขี่ยไปเขี่ยมาถือเออเขี่ยเอาพี่น้องเลย ไปเขี่ยเท่านี้แหละ <laughs> มาหาไกลดอก เขี่ยเอาพี่น้อง อ้วนอ้วนอ้วนหาเห็ดอ้วนเอ้ยอย่ามาห้อง
เก็บเหีย โอ้หาเมื่อเมื่อวานเมื่อคืนพอดี
เป็นยัง
เฮ็ดเพิ่ง
เห็ดผึ่งนี่พี่น้อง เจออีกแล้วพี่น้อง เกือบเหยียบ ปัดเอาเท่านี้แหละ
เฮ็ดเพิ่งแซ่บนะแกง
เห็ดผึ่งเห็ดผึ่ง
ลูกกระสอบพ่อลูก
คนหาแบบนี้พี่น้อง
เขี่ยหาพี่น้อง
กดเคลียร์เคลียร์เอาใบไม้อะนะปกพี่น้อง
พี่น้องเจอเลยเห็ดพี่น้อง เห็ดกับแป้ง เห็ดกับแป้งพี่น้องบอเต้เพิ่นยังไปเบิ่งอีกส่วนหนึ่งเนาะ เพิ่นก็เลยเก็บไว้นี่พี่น้องกองใส่ใบตองไว้เลยพี่น้องเลย บอเต้มาแล้วพี่น้อง อ้นคิดว่าสิบ่ได้แล้วเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งใกล้ๆ คิดว่าสิบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกะ กะได้พอกินพี่น้อง แถวนี้ป่าเฮ็ดแถวนี้เพิ่นต้องเบิ่งคนนะพี่น้องเด้อ ผู้ใดหากับได้พอได้กินพี่น้องผู้ใดมากะ
กันหาพี่น้อง
เนี่ยเก็บเอานะ
ปลาหลายขนาดเนาะ เอาไปปลาไก่ผมฝาก
ปลายังมันบ่มีเบื่อเบื่อเฮ็ดเบื่อ
เบื่อเนาะหอมหอม
เฮ็ดเบื่อ
ลากก่อน
เอาเก็บใส่คู่เฮ้ย นี่พี่น้อง ได้หลายเติบนะพี่น้องเนาะสองสองพ่อเมียนี่พอดีพอพอกินพี่น้อง
แต่ก็มีหงเฮ็ดปลาทับหงแน่แกงเพื่อสร้างน้ำมื้อเถอะ
กับ แม่น
แบ่งกันกินพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องลูก
ลูกก็ เออ เออ ไม่ได้
ดื้อดื้อ
ห้องอีอีอีมันจะเป็นภาษากันได้ เรื่องให้อุ้มเลย
อยากเมื่ออยากให้อุ้ม
ไปไปสินะไปเบิ่ง
ไปมาเบิ่งแถวนี้ก่อนจึงพาเมื่อ แล้วจะพาเมื่อพี่น้องพา
ทางกันหลายได้บนยางยางไป
เลาะก่อนให้เพิ่นฮู้
บนบนแจนะหลาย
เออแล้วจึงเลาะนี่เกี่ยวนี่ไปเลย เกี่ยวเลย
นี่นะอยู่ดุมนี่
เออ
ออกกำลังกาย
นี่เขาก็หาคือกัน
ออกกำลังกายพี่น้องเจ้าเจ้าหาเยอะ ทั้งได้เฮ็ดทั้งได้อัน
ได้ออกกำลังกายพร้อม
กาย สองอย่าง ได้กินน้ำ
จะเข้าไปในป่าบ่มีบ่เคย
บ่มีทางทาง
มันออกมาเกิดอยู่นอกเนาะเห็ดเนาะมาพี่น้องเลาะนำกัน
แม่น บ่มันมีกับบ่มีที่เฮ็ด
เฮาบ่ได้ลงไปหาหน้าพ่อใหญ่พง
คือสิหลายอยู่
หาแถวนี้ก็ได้พอกินอยู่พี่น้อง
ตามไปผมคือสิหลายอยู่ ไม่แน่ไปแล้วนี่
ใช่ เห็ดเบื่อ
เบื่อ
เห็ดเบื่อพี่น้อง นี่พี่น้อง สองปลาลูกคน จะให้อุ้ม ญาติเฮาทิ่มห้องโอ้ยโอ้ย ห้องอื้ออื้ออื้ออยู่ เล่นใส่เบาเต้ก็เล่นมาใส่อ้น
อันนั้นเด้อจะพูดกระติ้วกระติ้วบ่
ผักขะเมก ป่าผักขะเมกแถวลุ่มนี่ค่ะพี่น้อง
แม่นบ่นี่ตกคุกน้อยแม่นบ่
ไม่ยังล่ะ
บ่เขาเด็ดแม่นบ่
บ่แม่นบ่แม่น
แม่น
บ่แม่น เอ้ยเห็ดนี่ เปื่อยพี่น้องขึ้นมาหาแต่สองสามมื้อหลังน่ะ พอดีอันนี้มันเปื่อยมันเลย เจอแล้วพี่น้อง เจอเห็ดแล้ว มาเบิ่งไป นี่สองดอกพี่น้องเห็ดเผิ่งเลยพี่น้องเด้อนี่ป้าทางในเน่าพี่น้อง นี่ เห็ดเผิ่ง อืม ได้แล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้องนี่
อ้าว
เห็ดเผิ่งเลยจ้า เจออีกแล้ว
ลูกบ่กัน
เห็ดเผิ่งพี่น้อง อึบ อึบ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 
เออดีเอง นี่อยู่ในนี่นี่ใช่เด้อ
จ้ะ
เห็นบ่
เออแม่นล่ะ
ดูว่าอยู่ในมัน
นี่นี่นี่
มันงอแมงมุมเด้อ
เออได้อีกแล้วนี่
นี่เป็นตอไม้ตอหยัง
อืม มีหลายเติบแล้วพี่น้องนี่ก็เห็ด
โอ้ยเจนบ่เสือ ตัวเสือบ่เด้ ต่างสร้างเห็ดเนาะลายลายคือหมานี่
บ่แม่นเป็นธรรมชาติเด้อพี่น้องเขาเฮ็ดใส่
บ่แล้วก็
เขาฉีดสี
ละไม้ไม้เมียนมาลาวเด้ ไปเมื่อนี่กะ
นะเนาะเมื่อเลย
ไป ไปอดไปไปเมื่อเมื่อเมื่อ
มันก็เฮ็ดพ่อใหญ่พงพี่น้อง
เนื้อดอก มีไข่น้ำเนาะ
เฮ็ดพ่อใหญ่พงมีแต่เฮ็ดเพิ่งกับเฮ็ดละโงก อ้นก็มาฮอดห้องเด้อพี่น้องเฮ็ดเฮาก็ได้หลายเติบเนาะพี่น้องเนาะนี่ สิทำการล้างพี่น้องมาแกงตื่มใส่กับเฮ็ดพ่อใหญ่พงมาขายให้พี่น้อง อาคลิปนี้อ้นกะสิได้ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นให้ด้วยจ้าพี่น้อง
เบิ่งเอา